ตอนนี้ผมก็จะพาไปดูที่ดินขนาด 20 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวา ซึ่งบริเวณที่เห็นตอนนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปที่ดินนั่นเอง ผมได้ลองวัดขนาดถนนดูแล้วนะครับมันจะมีความกว้างประมาณ 3-4 เมตรเป็นช่วงๆ แล้วตอนนี้ผมก็นั่งอยู่บนรถกระบะ การเดินทางเข้ามาผมก็รู้สึกว่ามันก็สะดวกง่ายนะครับ รถ10ล้อก็สามารถเดินทางเข้ามาได้เลย และตอนนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศข้างทางไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ที่ดินขนาด 20 ไร่แบ่งเป็น 2 แปลง เดี๋ยวผมจะลองขึ้นภาพถ่ายทางอากาศให้ดูนะครับ จุดบริเวณนี้จะเห็นถนนแล้วก็ลำเหมืองขั้นกลางนะครับ ซึ่งที่ดินจะรวมกันทั้งสองข้างเป็นเจ้าของเดียวกัน ลำเหมืองก็สามารถนะครับวางท่อแล้วก็ขยายทางเข้าได้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูบริเวณด้านในกันนะครับ ทางเจ้าของได้ทำระวางนะครับ โดยใช้เสาปูนนะครับ เป็นจุดบอกพิกัดแล้วก็อาณาเขตให้เราทราบ แล้วก็ตามมาเลยครับ ก็จะเป็นสายนะครับที่เขา วางไว้ให้เรารู้ว่าอาณาเขตประมาณไหนนะครับ โดยตรงนี้เจ้าของก็ได้ล้อมอาณาเขต เป็น บางช่วงให้กับเรานะครับ ตอนนี้ก็ เดินดู อาณาเขตก่อนว่า มีเสาว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ก็น่าจะใกล้ๆบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ครับเดี๋ยว นี่ครับน่าจะมีเสาวางปักหมุด อยู่อีกที่ตรงนี้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันใกล้ๆครับ ครับนี่ครับก็จะมีเสาเล็กๆอยู่ปักอาณาเขตให้เราทราบดู เป็นเสาที่ได้วางไว้อยู่แล้วครับซึ่งเขาได้วาง ระวางไว้เรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีอีกเสาครับตรงนู้นครับ ซึ่งตรงนี้มันรวมนะครับรวมทั้งหมดเลยนะครับ รวมทั้งสองแปลงนะครับตอนนี้ จุดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยาวไปครับยาวไปครับ ยาวไปอ้อมทางนู้นครับ จนสุดอีกด้านหนึ่งครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ แล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับตั้งหลักไปดู อีกด้านหนึ่งดีกว่านะครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราพามาชมอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดินลุยกันเลยว่ามีเสาหมุดอยู่ตรงไหนอีกที่หนึ่ง นี่ก็เป็นแนวอีกแนวหนึ่งนะครับ ได้หมดไหมครับ หมุด ตรงไหนพี่ หมุดแดง อ๋อตรงนั้นเลยเหรอครับ อ๋อหมุดแดงตรงนั้น เป็นหมุดแดง ที่หมายไว้ อ๋อตรงนี้ อ๋อตรงนี้ครับ ไอ้ตัวนี้นะ
ไปหาซะของอยู่ตรงนี้
อ๋อ แล้วก็ยาวไป แต่เดี๋ยวให้เขาเข้าใจ ก็ตรงไปก็เป็นเส้นอย่างนี้ครับแล้วก็เฉียงทะแยงมาทางนู้น ครับ อีกทีหนึ่ง ครับ นี่ดูเสร็จเรียบร้อยครับกำลังจะกลับนะครับเดี๋ยวผมจะถ่าย ตอนที่หนทางครับที่เรากำลังจะกลับไป
สามคนนะผมว่า
ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออก เลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไปทางอบต.ครับที่จะถมดิน ครับผม